จุดแรกนะครับ รอเขาทำเนี่ยครับให้เขาราคาเขาเหนือยอดขึ้นไปหน่อยครับ เหนือ 14.7 14.8 ก็ได้ครับนะครับ แล้วก็เข้านะครับ อันนั้นก็เป็นแผนแรกนะครับ แล้วก็วาง cut loss ไว้ในจุดที่เราเสียได้นะครับ อีกแผนหนึ่งนะครับสำหรับคนไม่รีบเลยนะครับ ก็ น่าจะปลายปีหรือเปล่านะครับว่าถ้าเขาลงนะครับ ถ้าเขาลงนะครับ ใช้คำว่าท่านะครับ ถ้าเขาลงเขาน่าจะลงมาอยู่ที่ประมาณ10 จุดนิดๆเนี่ยครับ 10.1 10.0 จนถึง 11.2 เนี่ยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับ ปกตินะครับ หลังตลาดหุ้นปิดเนาะ วันนี้ มีหุ้นนะครับที่ หลายๆคนถามเข้ามานะครับหุ้นที่มีสัญญาณกลับตัวนะครับ ระยะยาวนะครับ มีแนวโน้มนะครับ ใช้คำว่าแนวโน้มนะครับ ในระยะยาวมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ SET ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ปกติดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ IVL ครับ IVL นะครับ เห็นเขามีโปรเจกต์เยอะแยะอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ย หลังจากเขามีสัญญาณกับตัวเล็กๆตรงจุดนี้นะครับ แล้วเขาก็ ทำยกโลนะครับ แล้วก็ขึ้นไปตามสูตรนะครับ ก็ไปชนแนว ต้านนะครับ ใช้คำว่าแนวต้านเนาะ ตรงนี้แนวต้าน ถ้าเขาทำฐานตรงนี้ได้ไหวเนี่ยครับ ก็น่าจะขึ้นไปถึง เป้า ที่วางไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ วิธีเข้ายังไงนะครับ อันนี้เป้าเล็กนะครับ เป้าใหญ่เดี๋ยวเขาน่าจะอยู่ที่ 38.75 นะครับ ตอนนี้เขาขึ้นมาที่ 47% แล้วเนาะ ถ้าถึงเป้าเล็กเนี่ย เป้าแรกเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 65% นะครับ แต่ว่าถ้าถึงเป้าใหญ่จริงก็น่าจะ 126% อันนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขอเช็คสุขภาพนิดนึงนะครับ เห็นข่าวว่าโปรเจกต์เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อ่านแล้วว่าโปรเจกต์อะไรมั่งนะครับ วันนี้ฟังคนอื่นเข้ามานะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ลงทุนระยะยาวนะครับ ก็แผนนะแผน ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงเข้าตรงนี้ คือถ้ามองระยะยาวเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอย่อยเข้าไปใน time frame day นิดนึงนะครับ นี่ครับ แนวรับนะครับ แนวรับที่น่าสนใจนะครับ แนวรับที่น่าสนใจก็จะอยู่ในกล่องสีชมพูชมพูเนี่ยครับ ชมพูม่วงๆเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้มันชมพูหรือม่วงอะเนาะ นะครับ จะอยู่ในแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อน ตรงนี้ไปนิดนึงครับ ก็ถ้าคนสำหรับวางระยะยาวนะครับเขาก็จะรอ รับย่อกันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 18.0 นะครับจนถึง 19.6 แต่ถ้าโดยหลักการเนี่ยเขาก็ไม่ควรจะต่ำกว่า 19.2 นะครับ โดยหลักการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยัง sideway อยู่นะครับ จะมีอยู่ 2 แผนนะครับ จริงๆก็หลายแผนเนาะบางคนครับใช้วิธีพ้น high ตรงนี้นะครับแล้วเข้านะครับ ก็คือ 26.25 ก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยมองว่าตรงนี้เนี่ยผมเข้าไปดู time frame 4 ชั่วโมงก็ได้ นะครับ มองว่าเขายกแล้วเขามาทำฐานตรงนี้ได้อะ ก็อาจจะวาง ตรงนี้ก็ได้ครับ risk reward ratio นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่ากราฟเรามีเป็นทฤษฎีนะครับอันนี้เป็น short สักครู่นะครับ ต้องลองนะครับ เราก็วางไว้นะครับ ถ้าสมมตินะครับ เราใช้วิธีรับยอดใน wave เล็กเนี่ย ก็ดูครับ ถ้าเราเสียก็จะเสีย 3.6 เนาะ 3.6% ถ้าได้ก็ได้ 19.33% นะครับ อยู่ที่1ต่อ 5.7 โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ คุ้มไหมนะครับ เราก็ต้องตัดสินใจเอานะครับ เพราะตลาดหุ้นมันเขาหลอกเราได้เสมอนะครับ ถ้าเราตัดสินใจถูกก็ได้เงินนะครับ แต่ว่า ทฤษฎีก็มีไว้นะครับ ช่วยในการตัดสินใจนะครับ ถึงเวลาผลจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ไม่มีใครรู้ 100% อยู่แล้วนะครับ ถ้ารู้ 100% ก็ขายบ้านขายรถกันไปเลยนะครับ หรือว่าบางคน วางเป้ายาวไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ 40% อันนี้แล้วแต่เลยครับ ถ้าวางเป้ายาวเนี่ยแล้วเขาขึ้นไปเนี่ยเราก็วางเราก็ไล่ trailing stop ตามไปเลยครับ บางทุนไว้นะครับ ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนหนึ่งนะครับ ส่วน อีกแผนหนึ่งเนี่ย เราก็มารับย่อตรงนี้นะครับ เพราะว่า สายที่วางยาวอ่ะ ปีหนึ่งเทรดไม่กี่หนเนี่ยเขาจะใช้อย่างนี้ครับ รับย่อนะครับ ก็ มารับที่ 19.2 ก็ได้นะครับ เพราะยังไงเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเขาต้องมีลงอยู่แล้วครับ แต่ว่า จะลงเมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็อยู่ที่2แผนนี้นะครับ ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ มีให้เลือกนะครับ ตรงนี้ถ้าวางข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป้าแรกก่อนเนาะโอ้แต่ถ้าเขาลงมาถึงตรงนี้เป้าแรกมันจะไม่ใช่ 28.5 แล้วแหละ เป้าแรกน่าจะขึ้นไปที่ 33.50 นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่า เขาเฉลยว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็วางแผนไว้นะครับ อย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ กระจายกระจายไว้นะครับ ตลาดหุ้นมีความเสี่ยงนะครับ ปัญหาของการเข้าเล่นหุ้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ใจเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ครับนะครับ ใจเรามัน นิ่งพอไหมนะครับ ที่จะบริหารความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ยอมรับ สภาพว่าถ้ามันผิดทางเราจะคัดลอสได้ไหมนะครับ พอพูดถึงระยะยาวเนาะโอ้ยยาวจังเลย IVL ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูบิ๊กนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะอยู่ในกล่องสีชมพูนี้นะครับ ระยะยาวเอาแบบยาวแบบ ระดับปีหนึ่งก่อนเนาะระดับปี2ปีเนี่ยครับนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าไม่มี อะไรผิดพลาดนะครับ ตามกราฟนะครับ ในวิเคราะห์ตามกราฟเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปครับ BH นะครับ BH เป็นยังไงนะครับ อะไรครับเนี่ย BH อ๋อโอเคครับ ตัวนี้ ตรงนี้เขาไม่ลงมารับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ปล่อยไปนะครับ แผนเนี่ย ก็จะเป็นแผน ถ้าเขา break เส้น trend line ขึ้นไปแล้วเนี่ยครับเบรกขึ้นไปนะครับ เราก็พิจารณาเข้าได้นะครับ แล้วก็วาง cut loss ไว้นะครับ ในจุดที่เรารับไหวนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นไปได้เราค่อยเข้าก็ได้ครับ เพราะระหว่างนี้เขาจะสวิงอยู่ในกรอบเนี่ยครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยครับนะครับ อันนี้เราก็ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งเข้าเสี่ยงนะครับ BH นะครับ ถ้าเขาไม่ทะลุลงมาตรงนี้ซะก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่ทะลุลงมาตรงเส้นต่ำกว่าเส้นน้ำเงินเนี่ย เขาก็น่าจะกลับไปได้ถึงที่ 32.4 นะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาครับ ช่วงนี้อาจจะใช้เวลา sideway นิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องรอนะครับ ใจเย็นๆครับ รอพ้นเบรกก่อนนะครับ เราเล่นแบบ ยังระยะยาวเนาะ ระยะกลาง ไม่รู้เรียกระยะอะไรครับ บางทีเนี่ยผมถึงเป้าก็ปล่อยนะครับ ปล่อยไปนะครับ ปล่อย trailing stop ตามไปเลยนะครับ เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะถึงวันไหนหรืออะไรยังไงนะครับ ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ก็ลองบริหารดูครับ เพราะว่าผมก็จะเน้นแบบ ดูกราฟวันละหนนะเนาะนะครับ เน้น อะไรอะฟังดูเท่ๆเนาะเทรดเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช้ชีวิตเพื่อการเทรดอะไรก็ว่ากันไปนะครับคำคมสำหรับคำเท่ๆผมก็ไปฟังคนอื่นเข้ามานะ โอเคครับ BH ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอถอยไปดูไกลๆนิดนึงนะครับ นี่เขาพ้น high แล้วนี่ครับพ้น high เดิมนะครับ ถ้าเขาหลุดไปได้ก็ น่าจะไปได้อีกไกลนะครับ ถ้าเขาหลุดไปได้จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะขึ้นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 14% กว่าที่เขาจะถึงเป้าที่เราวางไว้นะครับ ก็ลองดูครับนะครับ มาคุ้มไหมนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมดูเวลาให้ก็ได้ครับ ตัวนี้น่าจะ sideway อีกสักปีเนาะปี2ปีอย่างน้อยนะครับ ก็ลองดูครับนะครับ ลองพิจารณาดู แต่ช่วงนี้ curve เขาแบบชันมากนะครับ อย่างที่บอกครับ เรื่องเวลาเนี่ยมันจะบอกยากนิดหนึ่งนะครับ เราก็บริหารความเสี่ยงเอา ถ้าเขาไปถึงเป้าเร็วกว่าที่เราคาดไว้มันก็ดีครับ มันก็จบไปครับ เราก็ตั้ง auto ไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ BH ก็จบไปนะครับ ต่อไปครับ CPALL ครับ CPALL ถ้ามองพื้นฐานโครงสร้างยังไงมนุษย์ก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหม ก็คงอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ สักครู่นะครับขอถอยมาดู ตรงนี้เป้านะครับ เป้าที่วางไว้นะครับ 70.25 นะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ อีก 3.6% นะครับ ตอนนี้ 67 นะครับ ก็ดูว่าเขาถึงจะถึงไหมนะครับ ใครจะกระโดดเกาะเข้าตรงนี้ก็ บริหารความเสี่ยงเอานะครับ ว่าเราพร้อมเสี่ยงไหมนะครับ ก็ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนตามนะครับ ผม ก็จะมาบอกว่า ถ้าเราจะเสี่ยงเนี่ย เราจะมีตรงไหนที่ มีโอกาสเป็นไปได้บ้างนะครับ แล้วก็เราต้อง save ตัวเองอยู่ที่ตรงจุดไหนโดยประมาณนะครับ ถ้าเข้าเสี่ยงตรงนี้เนี่ย ถ้าเขายังไม่ทำ low เดิม low ใหม่เนี่ย อัตราได้ต่อเสียเนี่ยจะเท่ากับ1ต่อ 3.6 โดยคร่าวๆนะครับ ได้นะครับ 1.9% ไม่ใช่ ได้ 6.87% นะครับ เสียก็ 1.91 นะครับ ประมาณ1ต่อ 3.6 คุ้มไหมครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูได้นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่ามันสูงแล้วใช่ไหมเข้า ก็ดีนะครับ ไม่ได้ราคานะครับ เพราะผมคาดว่าเขาน่าจะใกล้ๆเป้าเขาแล้วแหละนะครับ ตรงนี้ก็ เราก็ต้องบริหารความเสี่ยงเอาครับ ไม่มีใครรู้อนาคตแบบ 100% นะครับ ตลาดหุ้นนะครับ เป็นตลาดที่เขาบอกว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ สูงมากนะครับ มากกว่านี้ก็คือ Forex นะครับ ซึ่ง ใครถนัดอะไรก็ใส่ไปเลยครับ ถ้าใคร แม่นๆ ก็ ชอบตลาดไหนก็เอาเลยครับนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ CPALL นะครับ เดี๋ยวผมขอดูภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่ผมดูกราฟผมจะมาดูส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาดูใหม่ภาพรวมใหม่เนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยได้จำครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนมันเยอะมากครับจำไม่ไหวนะครับว่าตัวไหนแบบบางอะไรว่ายังไงนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้มองระยะสั้นไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าบางคนอ่านพื้นฐานอ่านอะไรมั่นใจงบอะไรก็ จะใส่วางใจแบบใส่ไปเลยรอทิ้งอีก5 ปี 10 ปีก็ว่าไปนะครับ ตรงนั้นก็ เอาที่ใครถนัดก็ถนัดนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เราถนัดแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นนะครับ CPALL แผนก็จะมีตามนี้นะครับ หรือนะครับ หรือเนาะ อีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยจุดเนี้ยที่ให้เข้ากันก็เข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้ในกล่องนะครับ อันนี้ของเก่าเนาะ ผ่านไปนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งครับ 60.75 นะครับ จะมีอยู่2จุดเนี่ยที่มีลุ้นว่าเอ๊ะเราจะเข้าเสี่ยงดีไหมนะครับ บอกทุกครั้งนะครับ วางคัดลอสด้วยนะครับ ถ้าตลาดหลอกเราขึ้นมานี่เราจะได้ไม่ดอยนานนะครับ ยอมขาดทุนนิดหน่อยครับ เอาเงินที่เหลือไป เข้าหุ้นที่มันขึ้นนะครับ มันจะได้กำไรมากกว่าที่เราแบบดอยมาสูงๆแล้วเสียเวลารอจากข้างบนลงมา กว่าเขาจะขึ้นนะครับ เพราะเราไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะกลับขึ้นไปที่ดอยเราว่าพูดยากนะครับ ตรงนี้ครับ ตัวต่อไปครับ คลิปนี้ผมโซโล่ยาวเลยนะครับ CPF นะครับ CPF เนี่ย เขาไม่ลงมาเข้ากล่องนี้ไม่เป็นไรครับภาพใหญ่เขา ลงมา ทำ ฐานตรงนี้ครับนะครับ ก็ ยังขึ้นไปเรื่อยนะครับ ถ้าเนี่ยครับตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะเสี่ยงเข้าเนี่ยก็จะเนี่ยครับพอขึ้นไปแล้วรอเขาย่อแล้วเราก็มาเข้าตรง เนี่ยครับถ้าดูด้วยตาก็น่าจะประมาณอยู่ในกล่องที่ 78.8 ประมาณนะครับ 61.8 78.6 แถวๆนี้ครับแล้วเขาก็เด้งต่อไปนะครับเพราะเขายังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ก็สวยนะครับ จุดนี้นะครับเขามีแนวโน้มจะหักหัวลงหรือยังนะครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ นี่ทำเฟรม1ชั่วโมงเนาะ ทำเฟรม4ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับ ถามว่า เดี๋ยวผมให้ดูถอยออกไปให้ดูทีนึงก็ได้นะครับ ว่า เพราะ CPF เนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนนะครับก็จะเป็นแบบสายระยะยาวเขาจะมองกราฟใหญ่นะภาพใหญ่ ตัวนี้ครับก็จะเป็นภาพ time frame week นะครับ ตรงนี้ก็สวยครับนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น C นะครับใช้กรณีถ้าตรงนี้เป็น C เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะขึ้นไปแล้วนะครับพร้อมที่จะขึ้นต่อแล้วนะครับถ้าตรงนี้เป็น C จริงๆเนี่ยใช้คำว่าถ้านะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น C จริงเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปที่ 56.25 ได้เลยนะครับแต่ระหว่างที่เขาจะยึกยักเนี่ยครับตรงนี้ค่อยหาจังหวะเข้าก็ได้ครับ แต่ถ้าใครเป็นสายที่ ใจร้อนนะครับฉันกลัวตกรถนะครับ เข้าตรงไหนนะครับ ผมดูให้ครับ เบื้องต้นเอาก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับถ้าเขาไม่มารับไม่เป็นไรนะครับปล่อยเขาไปเลยนะครับ ตกรถดีกว่าขาดทุนนะครับบอกทุกคลิปนะครับ ก็ อันนี้ฮิตเป้าแรกไปนะครับ 25.25 นะครับก็ตรงนี้ครับ เราจะมารับกันอยู่ที่ประมาณ 24.3 นะครับจนถึง 24.6 นะครับหรือบางทีอาจจะรับที่ 24.4 ตรงนี้นะครับเพราะเขามีหัวอยู่แถวๆนี้นะครับ เราเลือกเอาเลยนะครับ cut loss เราก็ต่ำกว่า low เดิมนิดหน่อยนะครับตามสูตรนะครับ แล้วถ้าเขาขึ้นไปเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยไปครับก็ตกรถก็ตกรถไปนะครับไม่ซีเรียสนะครับ ท่องไว้ครับตกรถดีกว่าทุนครับพูดทุกคลิปนะครับ เพราะว่าเราก็กำไรกันมาหลายตัวแล้วเนาะ ตัวไหนจะตกรถมั่งก็คงไม่เป็นไรนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าทุกหุ้นทุกตัวที่เราดูนะครับ เราก็ จะเล่นหลายกระเป๋ามันก็จะไม่ไหวนะครับมันก็จะเหนื่อยบริหารนะครับ CPF เมื่อกี้ขอทวนภาพใหญ่ให้ฟังอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับไม่ได้แนะนำให้ใครลงทุนตามนะครับไม่ได้แนะนำการลงทุนด้วยนะครับ ก็เป็นการแชร์ความรู้กันเฉยๆนะครับ ภาพใหญ่นะครับเดี๋ยวขอถอยไปดูทำเฟรมมันนิดนึงนะครับ ครับสวยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับ ตามเป้าที่เรากะกันไว้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังๆนี้ขอเร็วหน่อยนะครับ พอดีเริ่มยาวครับคลิปเหลือ2ตัวนะครับ WFX ครับ เป็นยังไงนะครับ อันนี้ เขาให้มานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ยังไงครับ ให้มาดูให้ครับ ก็ เขาขึ้นไปยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ๋อครับ เขามี สัญญาณนะครับ TF week นะครับ พอมีสัญญาณ TF week เนี่ยตัวนี้เห็นไหมฮะผมขยายให้ดูนะครับ มีกระยึกกระยักตรงนี้ยกโลแล้วขึ้นเลยนะครับ เข้าใจได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เราก็มาดูเอานะครับ แนวรับเนี่ยครับ ถ้าใครใช้วิธีเล่นแนวรับนะครับ เบื้องต้นเนี่ย ก็เนี่ยครับเส้น trend line สีน้ำเงินที่ตีไว้เนี่ยครับ ถ้าเขาลงมาใกล้ๆเส้น trend line นะครับสีน้ำเงินนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่เราพิจารณาเข้าได้นะครับ ว่า เราอาจจะเข้าเขาอาจจะโดนตรงนี้แล้วเด้งกลับหรือเปล่าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ วิธีที่2ก็คือรับย่อนะครับ อันนี้กะด้วยตาเลยนะครับหยาบๆก็ใกล้ๆกันนะครับ 61.8 78.6 ก็จะอยู่แถวๆนี้ครับนะครับ อันนี้ใช้ตาโดยประมาณนะครับ จะอยู่ในกล่องนี้นะครับ เราไม่รู้ราคาที่เป๊ะๆหรอกครับนะครับ เราก็จะประมาณเอาอยู่แล้วนะครับ บางคนไม่รู้อยู่ตรงไหนก็เอาสกลางกล่องเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ1ต่อ3 1.39 จนถึง 1.42 นะครับ เป้าเขานะถ้าไม่นับยึกยักแถวนี้นะครับหรือเขาโลลงก่อนเนี่ยครับเขาก็จะควรจะทำคลื่นนะครับ ถ้าเป็น น่าจะขึ้นนะครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงหรือเปล่านะครับ เป้าเขาน่าจะอยู่ที่ 2.26 นะครับระหว่างนี้เขาอาจจะทำยึกยักยึกยักไปเรื่อยนะครับ 2.26 นะครับ เป้าเขาครับ WFX นะครับ ตรงนี้ นะฮะ เป้าแรกนะครับนะฮะ ถ้าจะเอาแบบกาวๆเลยก็ เป้าต่อไปเขาก็ 3.78 นะครับ แต่ว่าเราเอาเป้าแรกก่อนไหมครับ เพราะก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีชนแนวต้านบางจุดนะครับ แล้วเขาจะย่อลงก่อนก็ได้นะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยฉัน save กำไรฉันไว้ก่อนดีกว่า ก็ถ้าเข้าแล้วกำไรก็ปล่อย trailing stop ตามไปเลยนะครับ trailing stop คืออะไรก็ดูในเน็ตได้นะครับ อ๋อมีบางท่านนะครับ เขียนมาบอกว่า มาทำจุดเข้าจุดออกดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำไมถึง บอกว่ามีความเสี่ยงว่าทำไมไม่เป๊ะๆตรงนั้นนะครับ เพราะว่า ต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับที่จริงผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยหลายๆคนนะครับที่ติดตามดูผมมาเนี่ยก็จะมีพื้นฐานในการเล่นหุ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่มากก็น้อยบางคนก็ถึงขั้นแบบเป็นโปรก็มีนะครับ หรือว่าเล่นอยู่ในตลาดมานานก็ ทุกท่านก็จะมีประสบการณ์กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อยากอธิบายว่า บางคนที่อาจจะยัง ไม่ได้เทรดแนวนี้นะครับ ก็จะบอกว่ามันทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าครับ เราต้องดู possibility กับ probability นะครับ ความน่าจะเป็นกับความเป็นไปได้นะครับ แล้วเราก็มา เขาเรียกอะไรมา weight เอานะครับ ว่าเราควรจะเข้าไหมนะครับ ก็คือ RR เป็นตัวง่ายๆนะครับ ในการเข้านะครับ มันไม่มีอะไร 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดสินใจเอานะครับ เงินในกระเป๋าเรานะครับ เราก็ ดูเอานะครับ ว่าเราอยากจะเข้าเสี่ยงตรงไหนไม่เสี่ยงตรงไหนนะครับ รวยไม่รวยอยู่ในมือเรานะครับ โอเคครับ WFX จบไปนะครับ ตัวสุดท้ายครับ FORTH ครับ หุ้นอะไรครับเนี่ย FORTH นะครับ ตรงนี้เขาเลย 88.7 ลงมาแล้วนะครับ น่าจะลงมาถึง 90 กว่าๆแล้วนะครับ 90.2 หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะครับ ขอดูนิดนึง น่าจะเลยนะครับ ตรงนี้ ยังบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามองในมุมที่ว่า เขาลงมาต่ำมากแล้ว เขาควรจะขึ้นได้แล้ว มันก็ใช่ครับ ว่าเขาควรจะขึ้นได้แล้วนะ เพราะเขาลงมาต่ำมากๆนะครับ 90% นะครับ โดยดีกรีนะครับ แต่ว่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นิดนึงครับ อ๋อ เขามี สัญญาณกับตัว TF Week นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการยึกยักตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ โอเคครับ เข้าใจได้นะครับ ตรงนี้ที่เข้าตรงนี้ไม่แน่ใจเป็นคนหรือว่าบอทนะครับ แต่ก็ไม่แปลกครับ จะคนหรือบอทยังไงก็คือการซื้อครับ ก็ซื้อเข้าไปนะครับ เพราะถือว่าเร็วมากนะครับ เข้าตรงนี้นี่คือแบบจ้องเลยนะครับ จ้องเข้าเลยนะครับ ถ้าใครเข้าตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ มีหลายจุดที่เราจะพิจารณานะครับ จุดแรกนะครับ ก็คือ รอเขาทำ เนี่ยครับ ให้เขาราคาเขาเหนือยอดขึ้นไปหน่อยครับ เหนือ 14.7 14.8 ก็ได้ครับนะครับ แล้วก็เข้านะครับ อันนั้นก็เป็นแผนแรกนะครับ แล้วก็วาง cut loss ไว้ในจุดที่เราเสียได้นะครับ อีกแผนหนึ่งนะครับสำหรับคนไม่รีบเลยนะครับ ก็ น่าจะปลายปีหรือเปล่านะครับ ว่าถ้าเขาลงนะครับ ถ้าเขาลงนะครับ ใช้คำว่าท่านะครับ ถ้าเขาลงเขาน่าจะลงมาอยู่ที่ประมาณ10 จุดนิดๆเนี่ยครับ 10.1 10.0 จนถึง 11.2 เนี่ยครับ ถ้าเขาย่อลงมาให้เรารับนะครับ มีอยู่2แผนนะครับ แผนรุกก็คือ ถ้าเขาพ้น high ก็ใส่ แล้วก็วาง cut loss นะครับ ถ้าเขาย่อก็ลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ลงมาตรงรับยอดแถวๆนี้ได้เลยนะครับ cut loss ก็ ต่ำลงมานิดนึงนะครับ ประมาณ 8.5 นะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูเอานะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดู risk reward ratio ให้นะครับ นี่นะครับ ถ้าอันนี้ในกรณีถ้าเขายังไม่พ้น high นะครับ ถ้าเขาพ้น high ก็เดี๋ยว ค่อยมาดูอีกทีนะครับ กราฟเทคนิคเราก็ดูติดตามเป็นวันๆไปนะครับ แต่ถ้าเขาลงมาตามมาในแผนที่เราวางไว้แบบรับย่อนะครับ เรามาดู risk reward ratio กันนะครับ ว่าได้กับเสียเป็นเท่าไหร่นะครับ เป้าแรกเนี่ยครับ ถ้าเขาย่อลงมาแล้วเขาทำยก low ได้จริง ๆ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป้าแรกเขาจะอยู่ที่ 19.9 ก็ได้ครับ จริงๆมันประมาณ 20 แต่เราวางเผื่อไว้หน่อยหนึ่งนะครับ 19.9 นะครับ ส่วน cut loss เราก็จะอยู่ประมาณ 8.3 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 99%เสีย 17%ก็เป็น 1 ต่อ 5.8 นะครับ เสีย 1 ได้ 5.8 คุ้มไหมครับ ถ้ารู้สึกว่าเสีย 17%มันสูงไปเนี่ยเราก็ลดขนาดพอร์ตลงนะครับลดขนาดในการเข้าเสี่ยงลงนะครับ อันนี้ก็ ทำไมมันดูสูงนะครับ เพราะว่า 1 คือหุ้นเขาราคาก็ไม่ได้ถึงหลักร้อยแล้วก็2นะครับ อันนี้มันเป็น time frame ที่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นสวิงมันจะสวิงสูงนะครับ ในการสวิงเขาจะสวิงแรงนะครับ เราก็บริหารพอร์ตเอานะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นไปได้จริงเขาก็ขึ้นได้เยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเป้าสั้นๆก่อนนะครับ ส่วนเป้ากาวเหมือนในคลิปนะครับ ที่บอกว่า ในระยะยาวเขาจะไปถึงไหนนะครับ ในคลิปก็คือแบบทิ้งยาวใช่ไหม แล้วก็คร่าวๆเอาไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับ นะครับ 34.25 นะครับ แล้วก็ 44.25 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับเขาจะขึ้นไปเลยหรือเขาจะลงมารับย่อตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเขารับย่อตรงนี้แล้วเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยโอ้โห จะเป็นจุดที่ดีนะครับ เป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะได้ความรู้กันเยอะนะครับ เยอะกันหน่อยนะครับ โอเคครับ ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามการติชมนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีหุ้นตัวไหนน่าสนใจ ผมจะเอามาให้ดูนะครับ จุดเข้าจุดออกนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เรามาแชร์ความรู้กันนะครับ ไม่ได้แนะนำการลงทุนแต่อย่างใดขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ